สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ขันมาอุบล แล้วขันมา อำเภอพิบูลมังสาหารนะมังสาหารนะ ต้องมาที่นี่ครับ แก่งสะพือ พี่น้องเคยได้ยินบ่ Winya เกิดมาก็ได้ยินแล้ว แก่งสะพือนี่สิเชื่อบ่ครับได้ยินมาตั้งแต่น้อยๆมันแท้เพลงเพิ่นดังๆเนาะครับ เพลงเพิ่นดังๆร้องได้ยินคุมื้อนะครับ มาเห็นแล้วครับ พี่น้องตอนนี้ Winya อยู่ นี่ <coughs> เทศบาลเมือง พิบูลมังสังหารนะพิบูลมังสาหารนะครับ ยินดีต้อนรับสู่แก่งสะพือ เห็นไหมพี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ เบิ่งดูพี่น้อง ตลาด ต้องชมติฮะแม่นบ่ แม่นบ่จังซั่นบ่นะครับ ตลาดต้องชมนะครับ เอกลักษณ์ พาณิชย์ อัน อัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์ของ ชุมชนนะครับ ตลาดเก่าพิบูลมังสาหาร แก่งสะพือนะครับ สิ ขึ้นโดดเด่นที่สุดก็คือปลานะครับ ว่าสิเป็นปลาซิวแก้วนี่ยอมรับปลาซิวแก้วนี่หลายมากเห็นปะ ที่ตรงเนี้ยเป็นตลาดคนคนเก่า ปลาเห็นปะปลามากมายเลยเห็นปะ นะครับ ผู้ใดอยากปลาหรือมาเอาปลาย่างไปเฮ็ดน้ำหนมเส้นแห้งแซ่บนะครับถ้ามาอุบลอย่าลืมปลาแม่น้ำมูลนะครับอา Winya สิพาเที่ยวสิพาไปเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ แก่งสะพือ คันได้ยินเสียงเพลงของ อ่า เพิ่นร้องนะแก่งสะพือนี่แม่นบ่ครับเมืองอุบลนี่ แหล่งท่องเที่ยวหยังแน่นะครับ พี่น้องอ่ะ Winya จะพาเลาะไปเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังใดแน่นะครับเนาะ นะครับ สิสวยงามส่ำใด ช่วงนี้วันธรรมดานะครับ สอบถาม นะครับ สอบถามมา ร้านกาแฟมานะคอฟฟี่กาแฟสดนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ อยู่ตรงจอดรถแก่งสะพือนะครับนะ ก็ขอมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ อยู่ ตรงอ่า ทางสีลงแก่งนะครับ Winya กามาอุดหนุนเพิ่น ไปสองสามแก้วนะครับใครผู้ใดฮ้อนก็มาอุดหนุนได้นะครับนะร้านกาแฟ มานะ อืม ว่าแล้วกินกาแฟ กินกาแฟให้สดชื่นก่อนนะครับ จังลงยางเบิ่งบรรยากาศนะครับ ไป ศาลาหมองพักอุ้ยเดี๋ยว Winya สิยาง ชมไม่เบิดเลยนะบริเวณนี้นะครับนะ ถ้าพี่น้องเลาะเบิ่งเลยนะครับ ไปโอ้ยบ่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำ เพียบนะครับโสมสะอาด แก่งสะพืออยู่ อำเภอพิบูล มังสาหารนะครับ ตอนนี้อาจสิบ่ทันได้ เป็นท่องท่องเที่ยวที่ถูกใจปานใดนะครับ เพราะว่าน้ำบ่ทันได้เปิดนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่แหล่งท่องเที่ยวแก่งสะพือ วันที่อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า เดือนมีนานี่เพิ่นว่าเพิ่นสิระบายน้ำเขื่อนปากมูลออก แล้วน้ำเขื่อนปากมูลก็จะลดลง น้ำมูลสิลดลงบักแห้ง นะครับ ลดลงบักหลายแล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็มีประชาชนสารทิศนะครับบ่ว่าสิอำเภอพิบูลนะอำเภอวารินอำเภอ ต่างๆนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้กับประชาชนแถวนี้หมู่บ้านแถวนี้ก็ มาเล่นน้ำกันแซวแถวนี้ม่วนกุ๊บเขาจะว่านะครับ จุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ม่วนกุ๊บ พี่น้องก็ลงเล่นน้ำร้านค้าร้านขายสิเต็มเบิดแถวนี้ช่วงสงกรานต์ ที่จะถึงนี่แหละครับนี่นี่ Winya ถ่ายคลิปวันที่ วันที่เก้านะครับ วันที่เก้ามีนานะครับ Winya ถ่ายคลิปมื้อนี้วันที่เก้ามีนานะครับ วันที่เก้ามีนานะครับ มื้อวันที่สิบมื้อวันที่สิบก็ยังอยู่ พิบูลนะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จ งานบุญงานหยังไปแล้ว มุ่งหน้าไปศรีสะเกษคอยติดตามนะครับให้กำลังใจกันไปนี่ จุดนี้นะครับ มันก็สิ สนุกสนานนะครับ แก่งสะพือตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันได้ระบายน้ำเขื่อนปากมูลลงนะครับ ก็เลย มีการน้ำยังลงหลายอยู่นะครับในบรรยากาศ ผมว่ามันสิม่วนส่ำใดคันมีพี่น้องมาเล่นน้ำอยู่นี่แซวแซวแม่นบ่ เนี่ย บักหลายคนหลายอยู่นี่แม่นบ่ สถานที่นั่งตรงนี้ก็มีเต็นท์ตั้งมีร้านอาหารมานั่งที่แนวเหม็นขาวๆอยู่หั่นเป็นพระลานหินเด้พี่น้อง อืม อืม เป็นพระลานหินเด้นั่น เล่นน้ำม่วนกุ๊บนะครับน้ำมันยังสูงอยู่ช่วงนี้นะครับ น้ำยังสูงอยู่ นะครับ นี่แหละครับ แก่งสะพือ นี่แหละ Winya เกิดมาก็ได้ยินว่าแก่งสะพือ บ่เคยเห็นจักเที่ยพี่น้องเว้าซื่อๆเว้ากันตรงๆ เว้ากันซื่อๆโลด เกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ยบ่เคยได้มาสัมผัสจักเที่ยแก่งสะพือ พอมาเห็นแล้วเป็น ลักษณะแบบนี้แต่ว่าเขาจะว่า น้ำวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ก็มีการระบายน้ำปากมูล อันนี้ข่าวข่าวข่าวสารมันจะจริงเท็จยังไงครับเพราะท่านหูเนาะผมแค่ไปสอบถาม พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ แหล่งนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับแก่งสะพือเนาะ นี่นะครับ พี่น้องประชาชนก็สิเต็มเบิดแม่นบ่ช่วงสงกรานต์นี่ ก็สิมีเล่นน้ำ แม่นบ่เล่นน้ำเล่นในรถจอดเล่นน้ำมีขายของอยู่บริเวณนี้เบิ่งเนาะ เป็นอ่า ถนนคนเดินก็ว่าได้นะครับยาวมาเลยตั้งแต่สะพาน ข้ามแม่น้ำมูลเห็นไหมพี่น้องตั้งแต่สะพานข้ามแม่น้ำมูล ยาวอาลาดมาพี่เลยแล้วก็จะมีการล่องเรือมีสปีดโบ๊ทมีอย่างต่างๆนะครับ มาร่วมอยู่นี่ นะครับมีประชาชนลงเล่นน้ำ คำว่าแก่งสะพือนี่ มันเป็นมันเป็นหาดลงไปพุ่นเด้ครับ ไปดีเป็นหยังจัง Winya คือสิฮู้บ่สิว่า ไปสอบถามก่อนเนาะไปสอบถามพี่น้องผู้อยู่ใกล้เคียงมันบ่ครับ เป็นหาดลงไปพุ่น ในเมื่อเขาจะปล่อยน้ำปากมูลงมาน้ำสิแห้งลงไปพูนเลยกอหญ้าเบิ่งมันสิเป็นเลิมลงไปเด้บ่เลิกเพิ่นว่าคนสิเล่นน้ำอยู่นี่ ฮ้อนๆมาคลายร้อนอยู่แก่งสะพือนะครับเนี่ย ครับบรรยากาศแก่งสะพือนะครับ อืม รอไปเบิ่งครับที่มีหยังแหน่อยู่จนโซนนี้แล้ว นี่ นะครับ อืม ก็มีคนมาลงเล่นน้ำอยู่ได้หาปูหาปลานี่ครับ อืม นะครับ แก่งสะพือนะครับนะอืม ก็สิงามเนาะ ถามหน่อยครับ <laughs> คนเป็นคนอ่าพิบูลเฮาเลยโดยตรงบ่ครับ
แม่นค่ะ บ้านอยู่แถวแก่งค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อแถวแก่งเลย อันนี้เขาเอิ้นแก่งสะพือแม่นบ่
ใช่ค่ะ แก่งสะพือ
อืมมันมันช่วงสงกรานต์เขาว่าคนเที่ยวหลายเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ เขามาเต็มเลยค่ะ หม้องหั้นน่ะ
อือหือ
ยิ่งแบบว่า
ตรงไหน ตรงนั้นก็มีอีกแม่นบ่
แม่นค่ะ หลายแรง
ตรงนี้มีท่องเที่ยวเบิดเลยตลอดเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ คนมาจากจังหวัดอื่นเขาก็มานี่ติค่ะ
อืม ครับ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 
<laughs>
เราสิไปไกลไสนี่สิพากันไปไส
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำมูลนี่จ้ะ
หายอยู่ตรงใดในน้ำหม้องใด
เอ่อ มันสิข้ามไปอีก
ฮะ
อีกฝั่งหนึ่งอะติ
ข้ามสะพานเข้าไปนี่ดิสะพานรถนี่บ่
แม่นค่ะ บ้านหนูอยู่นั่นจ้ะ
ค่ะ
โอ้เล่นน้ำได้เลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
ตรงนั้นมันสิลึกแหน่จ้ะ ตรงนี้มันบ่ลึกมีแต่โขดหิน
เอาติคือว่าหม้องนี้เขาเจ้าว่าคนสิมาเที่ยวหลายช่วงสงกรานต์
แม่นค่ะเขาสิปิดน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันไหล
อืม ครับครับครับติดตามเด้อติดตามเจ้าของเด้ออยู่ในช่อง YouTube Winya พาเที่ยวเด้อ
ค่ะ
เออสิปล่อยประมาณสองสามมื้อคลิปอ่า
อ๋อค้นหา แป๊บนึงนะคะ
ลองกดเบิ่งนะครับนะ นะครับได้สอบถามน้องๆนะผู้เพิ่นมาเพิ่นบ้านอยู่แถวนี้เองเลยนะครับ มาเที่ยว
ใช่ค่ะ บ้านหนูติดแก่งสะพือเลย
โอ
กำเนิดโดยตรงค่ะ บ้านอยู่นี่
้อืมเฮาเฮาเฮาย่างได้ตลอดเลยบ่ครับย่างย่างถนนนี่ไปได้เรื่อยๆแม่นบ่
ใช่ค่ะ
อืม
ชื่อช่องอะไรนะคะ
Winya พาเที่ยวนะเดี๋ยว กะ Winya ก็มาสอบถามน้องเขาเนาะว่าแก่งสะพือตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวของเมืองอุบลก็ว่าได้นะครับ เมืองอำเภอเป็นอำเภอพิบูลมังสาหารนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็น้องยังเรียนอยู่นะครับเนาะเรียนอยู่โรงเรียนไหนเนาะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านโพธิ์กลางค่ะ
โอ้โรงเรียนบ้านโพกลางเนาะครับผมอยู่มไหนแล้วจ๊ะ
มหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
มหนึ่งทับหนึ่งครับขอบคุณมากๆนะที่ให้ข้อมูลนะหล่ะเนาะครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ
ครับครับครับโชคดีครับผมโชคดีครับผมข้อมูลนี่นะครับ ก็ได้จากน้องๆว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีมากเลยจุดนี้นะครับนะ หน้าหน้าสงกรานต์นี่ หน้าสงกรานต์นี่ก็สิได้ มีประชาชนย่างมาเที่ยวแล้วเขาน้องเขาเป็นคนน่ะ นี่โดยตรงเลยแก่งสะพือโดยตรงเลยนะครับนะ ตรงนี้น้องว่ามันมีโขดหินหลายมันอาจสิล่ม ใจก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องมันถึงตรงช่วงนั้นมันก็สิแห้งเนาะไปย่างไปเรื่อย ไปชมไปเรื่อยนะครับก็ขอบใจน้องหลายๆนะครับสองสองคนเมื่อกี้ที่มาย่างมาเจอกันโดยตรงโดยบังเอิญ นะครับน้องเขามา เจอ Winya โดยบังเอิญนะครับเนาะนะครับ ครับพี่น้อง Winya ย่างมาก็มาสะดุดตาตรงนี้นะครับเนาะมึงดู นี่ เจ้าพ่อพลุมุมเนาะ งุมวะนะครับ ภูตะกงนะครับ พิบูลอำเภอพิบูลนี่เหรียญรุ่นแรกเพิ่นนะครับ Winya เห็นว่าเหรียญรุ่นแรกเพิ่นเบิ่งดูเพิ่นมีเหรียญอ่าแบบหลายรายการซองเนาะ อืมเนื้อเงินเก้าสิบเก้า สร้างเก้าสิบเก้าเหรียญสองพันนะครับนะ อืมเอามาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ที่น้องสองคนบอก Winya ไปว่าหันเนาะ นี่ตื่นมันว่ามันตื่นมันตื่นมากเลยนี่พูดน้องสองคนเดินไปพูดนะครับเรียนหนังสืออยู่นะครับก็ขอบใจน้องหลายๆที่ให้ข้อมูลนะครับเนาะ ก็อัธยาศัยดีนะครับคนอุบลนี่นะนะเป็นคนอัธยาศัยดีจังเลยนะครับเนาะ นี่แนมไปบ่เลิกขึ้นน้องวายหรือแนมไปเห็นพูนโขดหิน เป็นเป็นกีดินหอดพูนพี่น้องนะครับ นี่นะครับแก่งสะพือขึ้นซื้ออีหลีนะครับเนาะ อืม จังใดนอนี่ข้ามไปได้บ่นอนี่ นะครับเดี๋ยวขาข้ามไปเบิ่งพี่น้องเนาะ อืม ข้ามไปดู Winya มาชอบตรงนี้พี่น้อง ไม้นี่ไหมเพิ่นเฮ็ดทรงงามให้ไม้ดั้งเดิมเนาะ ตรงพู้นจะเป็นโรงแรมนะฮะสองหมื่นจะเป็นบ้านพักเนาะโรงแรมมันหยังนะ นะครับเนาะมาไปเบิ่งครับ ห้าม นำอาหารเครื่องดื่ม ห้ามอาหารเอาขึ้นมาทาน นะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับ อืม ถอดอย่างนะครับพี่น้อง เอานะครับบรรยากาศเนาะ ศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ อาจจะขึ้นไปชมไปเที่ยวยังไงไงอ่ะลองสัมผัสขึ้นไปสัมผัสเบิ่งนะพี่น้อง ย่างย่างเลาะมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเลาะมาเบิ่งโอ้อยู่โซนพี่โซนพี่งามนะ นะครับของขายเบิดพี่น้อง แก่งสะพือนะ มาเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับผม Winya พาเที่ยวเนาะ ไปไสเห็นอิหยังก็สิเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ นะครับแก่งสะพือนี่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเที่ย ผมก็เชื่อได้ว่าพี่น้องหลายๆท่านก็คงสิบ่เคยเห็นจักเที่ย คือ Winya นี่แหละนะครับนะ ก็มื้อนี้ได้มาเห็นนะครับ แก่งสะพืออยู่ลำน้ำมูลเนี่ยครับอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ สะพานที่เฮาเนี่ยมันโอ้โหครึ่งหนึ่งอยู่มันคือสะพานข้ามแม่น้ำมูล ไปอำเภอโขงเจียมได้ไปอำเภอศรีเมืองใหม่ได้นะครับ ด้านพุ่นนะครับ ปื๊ดแม่น้ำมูลจังได๋มากวงไปพี่น้อง ซ้ำน้ำโขงนะความกว้างนะ แต่ Winya ยังบ่ทราบเลยว่าน้ำไหลไปด้านไหนเด้นี่ ไหลลงไปทางพีหรือไหลไปทางใด เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันรู้รายละเอียดเลย นะครับ เดี๋ยวไปสอบถามคนก็ได้เนาะ นะครับ โอ้ยพี่น้องพุ่น ในโซนน่ะก็มีประชาชน นักท่องเที่ยวลงเที่ยวนะครับ จุดนู้นเห็นปะ อาจสิมารับบรรยากาศมานั่งชม น้ำ นะครับฮ้อนๆอากาศแบบนี้ฮ้อนๆนะครับเนาะ ก็สิได้เห็นนะครับบรรยากาศเหล่านี้ นะครับ อืม ตลาดเป็นก็สุดยอดนะครับตลาดเนาะ ตลาดนี่ครับ นะครับโอ้ บ่น่าเชื่อเด้ครับคันบ่มาก็บ่เห็นในสิ่งเหล่านี้เนาะคัน Winya บ่มาหรือมาแล้วบ่ได้ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็บ่เห็นบรรยากาศจังซี่เด้นี่ นะครับ ที่ แก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง หากมีโอกาสก็มาเที่ยวชมช่วงสงกรานต์ ประชาชนนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเบิดเลยแถวนี้นะครับงามเขาเจ้ามาหลายหลั่งไหลมาเลยบ่ว่าสิเป็น ชาวอำเภอพิบูลหรือชาวใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียง ต่างๆนะครับนะ อ่ะพาไปรออีกจุดหนึ่ง ครับ มีของขายมากมายนะครับก็มีประชาชน เริ่มเที่ยวมื้อนี้วันเสาร์นะครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ แม่นบ่วันเสาร์วันศุกร์แม่น นะครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับ นะครับเดี๋ยวพี่ชายพายาเปิง บริเวณนี้นะครับถ้าเกิดว่า มีโอกาสก็ลองมาเดิน ชมเบิ่งนะครับเนาะ ตลาดซื้อขายปูปลา อยู่แก่งสะพือมากมายเลยนะครับ นะครับ โอ้มีมีประชาชนหาปลาพร้อม โอ้เดี๋ยวไปอ่านตรงนี้ครับสะดุดตาตรงนี้คืออย่างไออุ่นรัก นะครับนี่ไออุ่นรักดูแก่งสะพือ นะครับนี่ น้อมรำลึก ครับโอ้ย น้ำตาสิไหลครับนะนี่ เบิ่งพี่น้อง สัญลักษณ์เพิ่นอีหยังนี่เอกลักษณ์อีหยังเพิ่นอยู่จุดนี้ เป็นเป็น เป็นก้อนหินอันใดอยู่จุดนี้เนาะ เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์อีหยังเนาะอยู่จุดนี้พี่น้องเห็นบ่ นะครับพี่น้องชาวพิบูลนะครับบอก Winya แน่ว่า สัญลักษณ์ก้อนหินนี่ก้อนนี้ได้คาบมันเป็นมือบ่ ผมว่าหินเนี่ยอาจจะเป็นหินแท้นะครับ เพิ่นอาจจะมาเสริมเติมตรงนั้นนะครับ เป็นมือจับบ่ครับนะหรือจั่งใดนะครับช่วยบอกนะครับเอกลักษณ์ตรงนี้สัญลักษณ์แบบนี้หมายความว่าจั่งใดนะครับหรือสื่อสื่อถึงความหมายว่าจั่งใดเนาะช่วยอธิบายWinyaทราบหน่อยนะครับอ่านเขียนใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเนาะให้Winyaทราบนะครับว่าตรงแก่งตรงแป่งแก่งสะพือนี่นะครับนี่ครับโอ้น้ำบ่ลึกนะครับสังเกตจุดนี้สังเกตตรงที่ว่าไอ้ไอ้ทุ่นนะครับทุ่นที่ลอยอยู่น่ะแสดงว่าแหล่งท่องเที่ยวหรือพี่น้องลงเล่นน้ำเด็กประชาชนมาเล่นน้ำนี่สิบ่ให้ลงเกินนั้นนะครับสิให้ลงอยู่บริเวณนี้ห้ามลับล้ำออกไปนั่นแม่นบ่ครับเนาะป๊าดน้ำมูลนั่นมากวงอะพี่น้องWinyaพาเที่ยวเขาจะมาเห็นนะครับเบิ่งดูของขายเอ้าพี่นักท่องเที่ยวเห็นบ่เต็มเบิดเลยนะครับเอารถมาจอดมาปูเสื่อนั่งไหมปื๊ดที่โตเห็นบ่นะครับอืมเห็นบ่ครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่แก่งสะพือเด้อนี่นะครับนี่นะครับนี่บริเวณแก่งสะพือนะครับถ้าพี่น้องอยากมาชมมาเที่ยวก็ลองเบิ่งช่วงสงกรานต์นี่ประชาชนสิมาเที่ยวมากมายนะครับสงกรานต์มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่นี่นะครับแก่งสะพือพี่น้องนะWinyaพาเที่ยวกะมาหม่องใดไปเที่ยวไสก็สิอดใจบ่ได้ต้องมาเก็บภาพแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับที่มาอุบลก็ต้องไปชมเมืองอุบลเนาะเมืองดอกบัวเนาะนะครับแต่ว่าตัวเมืองอุบลบ่ทันเข้าไปเที่ยวพี่น้องบ่ทันได้ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งแม้แต่แม้งานอ่าแห่เทียนพรรษานี่ขึ้นชื่อนะครับเมืองอุบลเนาะนะครับเสียดายอยู่ครับถ้ามีโอกาสสิมาเก็บภาพพี่น้องเบิ่งเนี่ยจังมามื้อนี้มาอุบลนะครับก็ไปอ่าช่องเม็กนะครับช่องเม็กก็ไปมาแล้วแล้วก็ไปเขื่อนอ่าสิรินธรก็ไปมาแล้วนะครับไปโขงเจียมนะครับทุกที่นี่แหละพี่น้องถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิปWinyaสีฮูเลยนะว่าWinyaไปเที่ยวไสแน่เก็บภาพมาฝากพี่น้องทุกคนนะครับคลิปนี้Winyaมาแก่งสะพือก็มาเก็บเป็นพี่น้องเบิ่งขออภัยที่ถือแก้วกาแฟมันฮ้อนนะครับคลิปนี้คันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเด้อคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตาม เอฟ ซี ใหม่ๆที่มากดกระดิ่งให้ในเด้อนะครับคลิปนี้สวัสดีครับครับผม